ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับผมทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับแหมวันนี้ คุยกับท่านแล้วรู้สึกว่า จมูกมันไม่ค่อยโล่ง มันตันๆหน่อยนะฮะก็ว่ากันไปตามสภาพร่างกายก็แล้วกันนะฮะ ทีนี้วันนี้เรื่องราวที่เราจะคุยกันก็ สืบเนื่องจากว่าสัปดาห์นี้เนี่ย ก็เป็นสัปดาห์ของ มาฆบูชานะครับ มาฆบูชาก็วันเพ็ญเดือน3นะครับหลายคนก็บอกเอ้า ก็วันสำคัญทางศาสนามันก็เป็นวันหยุดไง วันหยุดติดต่อกัน3วัน นะเอาคนก็ <coughs> ไปเที่ยวกันนะครับ ซึ่งที่จริงช่วงเวลาที่ผ่านมานี่ก็มีวันสำคัญนะครับ อย่างวันที่5ก็เป็นวันนักข่าว วันที่6ก็เป็นวันมาฆบูชา นะฮะอ้าว ก็ว่ากันไปทีนี้ วันมาฆบูชาคนก็บอกว่าเป็นวันหยุดก็ไปเที่ยว แต่ความเป็นมาเนี่ยไอ้ที่เขากำหนดให้เป็นวันหยุดนะ เพราะว่า ผู้คนจะได้ไม่ต้องไปทำงานไม่ทำงานแล้วไปทำอะไร ก็จะได้ไปทำบุญไง สมัยก่อนก็ไปทำบุญที่วัดวาอาราม ตั้งแต่ทิดบ้วนบางประมาเด็กๆก็ไปทำบุญแต่เช้า <coughs> นะครับ ไปทำบุญเราก็ไม่รู้เด็กๆก็ตามปู่ย่าตาทวดไป ก็ฟังพระสวดเราก็พนมมือเสร็จก็ประกอบพิธีกรรม ก็ทำกันไปอย่างนั้น นะฮะก็คือเจตนาก็หยุดเพื่อที่จะให้ ไปวัดวาอารามไปทำบุญ แต่เดี๋ยวนี้ก็หยุดเหมือนกันแล้วก็ไปวัดเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไปทำบุญตอนเช้า บางวัดก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวคนก็ไปเที่ยวไปทำบุญสร้างกุศล อะไรก็สุดแท้แต่ นะฮะแต่ว่า ในความนึกคิดของทิดบ้วนบางประมาเนี่ย ผมจะมีความรู้สึกว่า อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า พอเราบอกวันมาฆบูชา ความหมาย ความสำคัญ ของวันมาฆบูชาเนี่ย มันคืออะไรยังไง นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า วันหยุดทางศาสนาแล้วเราก็ บอกวันหยุดหยุดก็หยุด แล้วไม่ได้นึกคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของหลักการทางศาสนาเลยไอ้อย่างนั้นมาฆบูชาก็ไม่มีความหมายวิสาขะก็ไม่มีความหมายอาสาฬหะก็ไม่มีความหมาย นะเพราะฉะนั้นความหมายของวันมาฆบูชาเนี่ยมันซ่อน คำไว้3คำคืออะไรฮะ คือให้ทำความดี ให้ละความชั่ว และทำจิตใจให้ผ่องใส พี่น้องครับ ฟังดูง่ายๆทำความดี ยังต้องถามต่อไปอีกว่า ดีของใคร ดีของโจรผู้ร้าย ดีของนักฉ้อฉล ดีของพวกทุจริต ดีของพวกคอร์รัปชัน นั่น อันนี้ก็เป็นความดี หรือว่าดีของคนดีแล้วคนดีคืออะไรดีในสายตาของใคร มันยังมีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมายท่านก็ต้องไตร่ตรองกันเอง นะหลักการก็บอกว่าทำความดี นะ ละความชั่ว นะแต่ไม่ใช่ว่าทำดีก็ทำชั่วก็ทำไอ้อย่างนั้นมันก็ไม่ไหวสิครับ นะเพราะบางทีทำไปทำมาไอ้ดีก็ทำชั่วก็ทำ เลยชั่วมากกว่าดี สังคมก็อยู่ไม่ได้ นะครับงั้นมาฆบูชาบอกว่า ให้ทำความดีแล้วก็ให้ละความชั่ว แล้วทำจิตใจให้ผ่องใส ไอ้คำว่าจิตใจให้ผ่องใสหรือเมื่อสมัยผมเด็กๆเนี่ยนะครับ เขาจะใช้คำว่า ทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว <laughs> ผมก็เฝ้าแต่ถามมาตั้งแต่เด็กว่า เอ๊ะไอ้ใจผ่องแผ้วเนี่ยมันเป็นยังไง นะหรือว่าใจผ่องใส มันเป็นยังไง ผมว่าหลายคนเข้าใจ แต่จะอธิบายออกมาเป็นรูปธรรมชัดๆเนี่ย มันลำบากเหมือนกัน แต่ว่าเอาให้เข้าใจง่ายๆ ในความรู้สึกของผมก็คือว่า ทำจิตใจให้ผ่องใสก็หมายความว่า มันคำว่าใสมันก็ตรงข้ามกับคำว่าขุ่นไง คือจิตใจมันขุ่นมัว นะครับ เพราะฉะนั้นใจที่ขุ่นมัวเนี่ยมันขุ่นด้วยเรื่องอะไร มันก็คอยจะคิดถึงคนชั่วคนไม่ดี นะคิดถึงเรื่องทุกข์ คิดถึงเรื่องที่ไม่เป็นมงคลกับชีวิต มีความวิตกกังวล กับงานการที่อยู่ข้างหน้า บางทีงานการยังมาไม่ถึงอีกตั้งหลายเดือน แต่มันไปเครียดล่วงหน้า มันไปห่วงล่วงหน้า มันไม่ว่าไปตาม step step นะไม่ว่าไปเป็นระยะขั้นตอน นะครับ เพราะฉะนั้น ในใจมันก็รกนะ เรียกว่าใจสกปรกรกรุงรังนี่มีเพลงอยู่เพลงนะฮะ ของคุณเลียมดาราน้อยร้องไว้นะฮะ นะหัวใจที่ไร้คุณค่านะหัวใจสกปรกรกรุงรังอะไรเนี่ยว่าไป เพราะฉะนั้นคำว่าใจผ่องใสคือการขจัด ความขุ่นมัว ความวิตกกังวล เอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาคิด เอาความไม่ เข้าท่ามาบรรจุใส่เข้าไปในเรื่องจิตใจ เรื่องชาวบ้าน เรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องไม่เป็นประโยชน์ รับเข้ามาใส่เข้าไว้ให้ใจมันเต็ม นะฮะแล้วไงพอนึกขึ้นได้ก็หงุดหงิดก็โมโห ก็เครียด นะฮะแล้วก็ โกรธ เกลียด เนี่ยโกรธเกลียดเครียดวิตกกังวล นี่คือใจขุ่นมัว แล้วถ้าใจ ผ่องแผ้วผ่องใส คือใจที่มันปิ้ง นะฮะคืออะไร อธิบายกันใจมันปิ้งนะ คือว่า มันก็ตรงกันข้าม นะครับไม่โกรธไม่เกลียด ไม่เครียดไม่วิตกกังวลพูดง่าย แต่อันนี้ต้องฝึก นะพระเกจิอาจารย์หรือว่าผู้บรรลุธรรมขั้นสูง เขาจึงไปนั่งสมาธิ นะฮะ ขัดล้างจิตใจ ก็แล้วแต่เรื่องสมาธิ บางคนก็นั่งสมาธิ อย่างผมก็ขับรถก็มีเป็นสมาธิ ฟังเพลงก็เป็นสมาธิ นั่งจัดรายการพูดคุยกับท่านนี่ก็ต้องมีสมาธิ เพราะถ้าไม่มีสมาธิเนี่ยผมเป็นคนพูดแบบ ไม่มีตัวหนังสืออยู่ข้างหน้าไม่มีโพย เขียนอะไรไว้ไม่ได้พูดไปนึกไปคิดไปเรื่อย นะอันนี้คือความถนัดของผมซึ่งไม่เหมือนกันนะ รุ่นครูบาอาจารย์บางท่านทำเป็นนักจัดรายการเนี่ย ท่านต้องเขียนทุกคำเลยนะแม้กระทั่งครับแม้กระทั่งคะอะไรนะแต่ผมนี่ไม่ได้เลยถ้าเขียนแล้วก็จอดเลย นะงั้นจิตก็ต้องมีสมาธิอย่างสูง ทีนี้แนวทางในการที่จะทำความดี ละความชั่วเนี่ย บางคนบอกมันต้องทำยังไง ความจริงมันมีอยู่แล้ว นะครับมีอยู่แล้วยังไงครับเนี่ยอย่างถ้าเป็นชาวพุทธเราเนี่ย เราบอกว่าคุณก็ยึดมั่น ในหลักศีลห้าข้อ ธรรมห้าข้อ นะครับ ศีลห้าข้อธรรมห้าข้อ นะพูดแล้วดูเฉยๆ ศีลคืออะไร ศีลคือสิ่งที่ไม่ให้ทำนะฮะคือถ้าทำ ถือว่า ประพฤติชั่ว ประพฤติไม่ดี นะครับ จะเป็นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโกหกหลอกลวง นะมุ่งประสงค์ต่อทรัพย์ผู้อื่นก็ประพฤติผิดในกาม แล้วก็ เสียสติ นะดื่มสุราเมรัยเครื่องดองของเมาอบายมุขทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย อันนี้ก็คือศีลเป็นข้อห้ามห้ามไม่ให้ทำ ก็คือถ้าทำแล้วก็เป็นสิ่งชั่วเป็นสิ่งไม่ดี นะอันนี้ก็คือ ไม่ทำความชั่ว ทำความดี ทำความดีก็หลักธรรมไงทอรอรอมอ ธรรมก็ตรงข้ามกับศีล เมื่อเราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เราก็มีเมตตากรุณา การทำความดีก็คือการมีเมตตากรุณาใช่ไหมฮะ การที่เราไม่มุ่งประสงค์ต่อทรัพย์ผู้อื่น นะฮะ ก็คืออะไร ก็คือเราก็ประกอบสัมมาอาชีพ หาเงินหาทองเลี้ยงชีวิตเราเอง ใช่ไหมฮะ เราไม่ประพฤติผิดในกามการทำความดีก็คือเรามีความสังวรในกาม ใช่ไหมฮะเราไม่เป็นผู้โกหกหลอกลวงเราก็เป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริต และ เราไม่ดื่มสุราเมรัยเราก็เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ เนี่ยครับหลักง่ายๆก็คือ ทำความดีก็คือมีธรรม5ข้อทำเสีย นะทรรมแล้วก็ทอำทำซะ นะไม่ทำความชั่ว ก็คือเคร่งครัดในศีลอย่าไปแตะเขาเชียว นะฮะแล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใสเมื่อเราทำความดีเราไม่ทำความชั่วผมว่า จิตเนี่ยมันก็ใสสะอาดไปเองแหละนะครับอันนี้ก็ ขออภัยวันนี้ ทำตัวเป็นหลวงพ่อบ้วนไปซะงั้นนะทิดบ้วนบางประมาคำว่าทิด ก็คือไอ้คนที่มันเคยไปบวชแล้วมันก็สึกออกมา เขาก็เรียกว่าไอ้ทิดไอ้ทิด ถ้าบวชนาน นะฮะเขาก็เรียกท่านมหา นะครับนี่แล้วก็ว่ากันไปขั้นตอน ก็เหมือนคนเรียนจบปริญญาตรีเป็นบัณฑิตเนี่ยไอ้ทิดไอ้ทิดนี่แหละ นะฮะจบปริญญาโทก็เป็นมหาบัณฑิต จบปริญญาเอกก็เป็นดุษฎีบัณฑิต นะในแง่นักวิจัยก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ แล้วเราก็ไปหลงยึดติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ นะใจมันก็ขุ่นมัวบางคนนะเป็นศาสตราจารย์นะคนเขาไม่ได้เขียนคำนำหน้าให้ว่าศาสตราจารย์นะโมโหเขาอีก <laughs> ผมก็เคยเจอมาแล้ว เห็นแล้วก็ขำๆดีเหมือนกันครับ
ท่านผู้ฟังสงสัยเพิ่มเติมก็ส่งจดหมายถึง ทิดบ้วนบางประมะ ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม 73140 หรือถ้าจะส่งไลน์ก็ @BUAN 2494 นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่ง แตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน